ตัวเตาเป๊ะเปล่าหรืนโนขอนักก่อนนะยิงชเตายาเนอะวิตาหัวใจตุกนอนชเตาเคล้าเลยจ้าตัวไซส์รอยเจ็งขอดเลยเปล่าเลยน้ะเนาะยน,นมามจุาโจโตเตาจดหเลยเซื้อจดหเลยเสื้อเจ,จ็งขอน,กอนักกน nó nó chỉ chơi lô lô chạy nó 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 tên lu khổ bị khở khổ tết tu nó để nói ra tất cho họ bê nó พี่เจ,ออเ,เจออนเจนดื้อน้องท้องเจนเออพี่เจนพี่เจาะของเจนวะพีขอดเขาต่อถ้าขอน้องฮะเลย <c oughs> น้องเยังรู้แจ่มลงล้างน้อจยรู้จงหนูจนโจ้ซ่าเลยส้อนึกชโค้ง เ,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 เดินจิบของกินกูน้นเอาไปลงสู่ใจลงตรงหลังจโจ๊านะคนไทยไมใช่จซาจ๊ะหนอโจ๊ซาเจ็อมอเนยโอ้โหเีมขัดเตือเียมหน 렛바이 안녕.